นกกรงหัวจุกเสียงนกกรงหัวจุกมันริกอ่ะ จบควิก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 จอกจอกลิกตุลิตีแกวกอ่ะแม่โอ้โหทันสมัยที่สุดเลย อ่ะต่อเลยจ้าบทเพลงเร็วเพลงต่อไป ยังยังแม่ แหมรู้แล้วแต่งมาอย่างนี้ก็ต้องร้องแหละแต่ว่ายังไม่ร้องตอนนี้ ยังไม่ร้องตอนนี้ มาอย่าปล่อยให้เธอลอยนวล หยิบน้ำให้หน่อย กระโดดด้วย มา ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นะแม่นักรักเนื้ออ่อน เขาหลอกผมจนใจร้าวร้อนเขาเปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอนไม่เนื้อตัวหล่อนจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล ให้โดดเลยนะแม่มามา วิ่งด้วยร้องเพลงไปด้วยมา รูปพรรณสันธานนักของหล่อนอ๋อแน่นนรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงและสูงพอสมควรผิวพม่าในตาเชิญชวนและสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชายซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล เนี่ยนะแม่กลับไปปวดเข่ากันนะ มา
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวยวนไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนนำแม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล มาแม่ ไม่เคยกลัวอยู่แล้วมา อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวยวน ไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม้ใจทางด่วนช่างเรรวนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนว วล ขอบพระคุณครับ ฮะ สบายมากโบ ซับหน้าตัวเองทำไม เอาครับเอง
พอแล้วเพลงเดียวพอ
ขอแม่แผ่นหนึ่งหยิบมา ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า
ปล่อย
แล้วแม่ก็ไปฉีกกันนะ
ว่าอันมาตัวนี้จะ
แบ่งนะ แม่จะขอด้วย
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ